อยากจะแบ่งปันในเรื่องของหัวข้อที่เรานั่นก็คือพระเยซูกับคนต่างชาติ หัวข้อนี้มาจาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือ คนยิวที่ปายก่อเรื่องวุ่นวาย ใครอ่านหนังสือพิมพ์บ้างใครทราบเรื่องยิวที่ปายบ้าง ฝุ่นทราบไหม พอทราบนะโอเค เมื่อเช้าเราเรียนว่า คนยิว ทำไมถึงอยู่ที่ไหนก็มีปัญหาเยอะ <laughs> แล้วก็มักจะถูกขับไล่ ปรากฏว่าเมื่อเช้าที่เราเรียนนี่โอ้โห ไม่ว่าประเทศไหนในยุโรป ฝรั่งเศสอิตาลี สเปน แล้วก็ประเทศออสเตรียฮังการี รวมทั้งอังกฤษแล้วก็ อัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ ประเทศเหล่านี้ก็เคยขับไล่ยิวออกจากประเทศมาแล้ว ขับไล่ไม่ได้ขับไล่เปล่านะครับไม่ได้ในประเทศออกไปยังยึดธุรกิจและทรัพย์สินที่เขามี ทั้งหมดเป็นของรัฐ แล้วมันก็เกิดขึ้นมา เป็นพันๆปีนะ เท่าที่เราได้ค้นคว้าเราจะเห็นว่าเอ๊ะ ทำไมคนยิวถึงอยู่ที่ไหนไม่ได้ ทำไมคนยิว มีปัญหามากมาย แล้วทำไม คนเจ้าของประเทศที่อยู่ ในอดีตนับพันๆปีเนี่ย เขาถึงต้องขับไล่แล้วก็ทนพวกนี้ไม่ได้ ถ้าเราถามคำถามนี้เราน่าจะย้อนกลับไปถามว่า คิดดูพระเจ้ายังทนพวกคนอิสราเอลไม่ได้เลย เพราะว่าเนื้อแท้ของคนอิสราเอล เป็นคนที่ดื้อดึงดื้อรั้นหัวแข็ง แล้วก็ไม่ทำตาม พระบัญชาของพระเจ้าไม่เชื่อฟัง มันเกิดกบฏบ่อยๆถ้าคุณอ่านเรื่องราวของโมเสสที่นำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ ระหว่างเดินทางผ่านถิ่นทุรกันดารกว่าจะไปถึงคานาอานแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญา เกิดการ โกลาหลวุ่นวายมากมาย พระเจ้าฆ่า ประชากรอิสราเอล นับหลายหมื่นคนนะครับระหว่างทาง และคนที่ ผมคิดว่าพวกนั้นน่ะเห็น การอัศจรรย์หลายอย่างนะ ระหว่างเดินทางเนี่ย พระเจ้าประทานทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกทุกอย่างมีเสาเมฆมีเสาไฟมีอาหารรับประทานไปเจอศัตรูกลางทางที่ไหนก็รบชนะ แต่คนเหล่านี้ไม่เห็นความดีของพระเจ้า ยังกบฏยังดื้อดึง เขาพูดกับโมเสสบอกว่าคุณนำเราพวกมาแต่พวกเรามาที่นี่ในถิ่นทุรกันดารนี้เพื่อจะไปคานาอัน คุณเอาพวกเรามา ตายที่นี่เหรอในถิ่นทุรกันดารในทะเลทราย ทั้งๆที่เขาเห็นว่าพระเจ้าประทานอาหารพระเจ้าประทานน้ำดื่ม ตลอดเวลาเสื้อผ้าที่เขาใช้รองเท้าที่เขาเดินมันขาดวิ่นเลย40 ปี กลางวันเดินทางก็ร่ม มีเมฆคอยบังแสง แดด ไม่ร้อนเดินทางสบายกลางคืน ในทะเลทรายมืดแต่มีเสาไฟ เหมือนเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างให้เขาเดินทางไป ทั้งๆที่เห็นกับตาได้ยินกับหูแล้วก็ได้พบประสบ ได้สัมผัสกับพระเจ้าแต่เขาก็ยังไม่เชื่อฟังพระเจ้า นิสัยเนื้อแท้ของเขาคือดื้อ หัวแข็ง และมักกบฏอยู่เสมอเสมอ และไม่เชื่อฟัง ด้วยเหตุนี้เองผมคิดว่าไม่น่าสงสัยไปอยู่ยุโรปคนยุโรปก็ขับไล่ไปอยู่แอฟริกา คนแอฟริกาที่เป็นมุสลิมก็ขับไล่นะไปอยู่ในรัสเซีย คนรัสเซีย ในสมัยนั้นมีประเทศเยอะแยะนะครับ ในลิทัวเนียเนี่ยเยอะมากยูเครนก็มีจอร์เจียก็มีคนเหล่านี้ก็ถูกขับไล่ออกมาหมด ถ้าเราจะสังเกตดู วันนี้พระธรรม ยอห์นบทที่12ขออันนี้ขึ้นเลยครับ ยอห์นบทที่12เนี่ยเรากำลังอยู่ใน บริบทที่พระเยซู คลุกคลีอยู่กับคนยิวและคนต่างชาติที่ไม่ใช่ยิว เหตุผลที่แย่ที่สุดก็คือ คนยิวไปอยู่กับคนต่างชาติและนิสัยของเขา เขาถือตัวด้วยความหยิ่งผยองว่าเขาเป็นคนของพระเจ้า พระเจ้ารักเขา ฉะนั้นคนที่ไม่ใช่ยิว เป็นเหมือนคนที่ เรียกว่าเป็นคนชั้นต่ำเป็นสัตว์ประหลาดนะ เขาเปรียบเทียบ ว่าเขาเป็นผู้สูงส่ง แต่คนอื่น เป็นเหมือนคนที่ต่ำต้อย นั้นจิตใจที่หยิ่งผยองของเขาทำให้พฤติกรรมของเขาก็ อยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ รู้ไหมครับคนยิวเขาไม่นั่งกินอาหารกับคุณนะ ถ้าคุณอ่านในพระคัมภีร์ เขา จะไม่ร่วม แล้วเขาจะไม่คบค้าหาสมาคมไม่แต่งงานด้วย ฉะนั้นคุณอย่าคิดนะว่ายิวจะมาจีบ <laughs> ไม่มี เพราะอะไรเพราะเขาดูถูกคนที่ไม่ใช่ยิว เขาถือว่าเขา สูงกว่า ดีกว่า เป็นคนชอบธรรมกว่า คนที่ ไม่ใช่ยิวไม่รู้จักพระเจ้า ตกพวกนี้พวกต่ำ ฉะนั้นเขาจะดูถูกดูแคลนคนยิวจะดูถูกคนอื่น อันนี้เป็นเนื้อแท้ของพวกเขา ฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า ทำไมเขาถึงถูกขับไล่และก็เนรเทศออกไป พระเจ้าทนเขาไม่ไหวพระเจ้าก็ตีสอน บ้านเมือง ที่เคยอยู่ก็ล่มสลายวิหารที่เคยมีก็ โดนทำลายหมด และพวกเขาต้องกระจัดกระจายไปทั่วโลกนะแต่ว่า โดยความรักของมั่นคงของพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยทำลายเขา อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ แสดงให้เห็นถึงความรักของพระเจ้านะ ถึงเขาจะ แย่ บาปจะหนาแค่ไหนจะเลวยังไง จะดื้อดึงขนาดไหนจะเป็นกบฏ พระเจ้าก็ยังรัก และพระเจ้าตีสอนเท่านั้นแต่ไม่ทำลาย ในบทที่12เรามาดูนิดหนึ่งนะครับ เรื่องราวก็บริบทในเหตุการณ์ในตอนนั้นก็ ยอห์นบันทึกนะครับ ถ้าเราจะอ่านดูข้อที่20ก็จะเห็นว่า มีคนมากมายขึ้นไปนมัสการในงานเทศกาล อันนี้ก็เป็นสไตล์ของยอห์นนะ ยอห์นเป็นคนแก่ที่เขียนบันทึกเรื่องราว ในพระกิตติคุณยอห์นเนี่ย ยอห์นเป็นคนแก่ที่ชอบเอากาลเวลามาอ้างอิงเพื่อจะได้บอกเราว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เทศกาลที่ยอห์นกำลังพูดถึงตอนนี้ก็คือเทศกาลปัสกา อันนี้ก็ก่อนปัสกาก็จะมีคนเดินทางมาวิหารเยอะ มันเป็นประเพณีของพวกเขาที่ เมื่อถึงเทศกาลปัสกา คนยิวที่เป็น คนหนุ่มๆตั้งแต่เด็กถ้าเป็นเด็กก็อายุ12ขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมาวิหาร เพื่อทำการถวายเครื่องบูชา มีความผิดบาปก็สารภาพ ความผิดบาปของเขา มันเป็นประเพณีทุกปีเขาต้องทำนะ เมื่อ ปัสกาใกล้มาถึง คนเป็นอันมากก็เดินทางมา แล้วก็ในบทที่12ก็ถ้าเราย้อนไปดูก็จะเห็นว่า พระเยซูก็มาที่วิหารด้วยเหมือนกัน ถามว่า คน มากันมากมาย ที่นั่นมีพระคัมภีร์บันทึกว่าในงานเทศกาลนั้นมีพวกต่างชาติมาหรือพวกกรีก อันนี้ก็เป็นการแปลของ King James นะครับ พระคัมภีร์ที่ผมใช้อยู่นี่ก็เรียกว่าเป็นพระคัมภีร์ปี 1971 ก็แปลไว้ว่าเป็น พวกต่างชาติ ก็คือกรีกก็คือพวกต่างชาติ คนที่ไม่ใช่ยิวไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรนะเป็นกรีกเป็นคนจีนคนแขกคนไทย คนดำ ถ้าคุณไม่ใช่ยิวเขาจะเรียกคุณว่าคนต่างชาติ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Gentile Gentile ก็คือคนที่ไม่ใช่ยิว ฉะนั้นที่นี่บันทึก ยอห์นก็บอกว่ามีคนจำนวนมากมา มีทั้งคนต่างชาติและคนยิว เป็นธรรมเนียมของคนยิวมาวิหารแต่ก็มีคนที่เป็นคนต่างชาติ ที่เขาเชื่อแล้วก็ยังไม่เชื่อก็มานะ ที่นี่พระคัมภีร์บอกว่ามีคนกรีกมา ถามว่าเอ๊ะทำไม มีคนมาเยอะก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนเทศกาลใหญ่ นะครับในข้อ21บอกว่าคนต่างชาตินั้นไปหาฟิลิปคนกรีกนั้นไปหาฟิลิปนะครับ ซึ่งมาจากหมู่บ้านเมดาในแคว้นกาลิลีแล้วก็เขาพูดว่าท่านเจ้าข้า พวกข้าพเจ้าใคร่อยากจะเห็นพระเยซู อันนี้เป็น ในภาษาอังกฤษเรียกว่า unusual request เป็นคำขอร้องที่มันผิดปกติ เพราะว่าเอ๊ะทำไม คนนี้อยากพบพระเยซู ทั้งที่ไม่ใช่ยิว ทั้งที่เขาเป็นคนกรีกก็ไม่รู้จักพระเยซู แต่เขาอยากเห็น แปลกนะ ถ้าเรา ย้อนกลับไปอ่านใน บทที่11เราจะเห็นว่า มีการอัศจรรย์ เกิดขึ้นเยอะ แล้วผู้คน ก็รู้จักพระเยซู กิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปไกลมาก นี่คือเหตุผลหนึ่งที่แมทธิวบันทึกนะครับแมทธิวบอกว่า กิตติศัพท์ของพระเยซูก็เลื่องลือไปนะครับ ไม่เจอแล้ว ความที่มีโน้ตเยอะ โอเคไม่เป็นไร กิตติศัพท์ของพระเยซูเลื่องลือไปทั่วแคว้น ไม่ว่าจะเป็นยูดาห์สมาเรียไปถึงซีเรียนะครับ ก็ คนทั้งหลายก็ติดตามพระเยซูมา แล้วก็แน่นอนครับในบทที่12ยอห์นบอกว่า พวกคนกรีกเนี่ยอยากเห็นพระเยซู เขาอยากเห็นพระเยซูเพราะว่าพระเยซูทรง รักษาโรค ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นคนง่อยเดินไม่ได้คนตาบอดคนหูหนวก หรือคนใบ้ แม้กระทั่งคนตายอย่างลาซารัส ยอห์นก็บันทึกลาซารัสในบทที่11นะครับ ลาซารัสฟื้นขึ้นจากความตาย นี่คือเหตุผลว่า คนต่างชาติ อยากพบพระเยซูเขาอยากเห็นพระเยซู ในข้อ22ครับ22ข้อ22บอกว่า ฟิลิปไปบอกแอนดรูแอนดรูไปกับฟิลิปแล้วไปทูลพระเยซู และพระเยซูตอบเขาว่าถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะประสบเกียรติ เราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ตกใน ดินและเปื่อยเน่าไปก็คงเป็นเมล็ดเดียวแต่ถ้าเปื่อยเน่าไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก อันนี้ก็เป็น ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า unusual answer เป็นคำตอบที่พระเยซูตอบพวกเขา คนต่างชาติอยากเห็น ขอพบ แต่พระเยซูก็ตอบ อันนี้เป็นการตอบที่ดูเหมือนว่า คนฟังก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะเพราะว่าพระเยซู พูดถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะประสบเกียรติ คำคำนี้เป็นคำที่มีความหมาย พระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์กำลังจะ เสด็จไปถึงกางเขนและ ตายบนไม้กางเขน ความตายของพระองค์จะไถ่ความผิดบาปของเขา แต่ว่าผมคิดว่า ในช่วงนี้ก็ ไม่น่าจะมีใครเข้าใจ เพราะฉะนั้นอันนี้จึง เป็น unusual answer หมายความว่าเป็นคำตอบที่ พอพบพระเยซูแล้วได้คำตอบไม่เข้าใจเลยคำตอบที่มันผิดปกติมาก ไม่ธรรมดา พระเยซูจะได้รับ การประสบเกียรติหมายความว่าพระเยซู ยอมทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า รู้ไหมครับความเป็นมนุษย์ของพระเยซู พระเยซูก็กลัวตายใช่ไหมเพราะมนุษย์ก็กลัวตายนี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สังเกตนะครับเมื่อเวลาที่พระเยซูอธิษฐานในสวนเกเสมาเน พระเยซูบอกว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้การทดลองนี้เลื่อนออกไปไม่อยากไปที่ไม้กางเขน แต่ว่า ข้อนี้พระเยซูบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ บุตรมนุษย์จะประสบเกียรติ จะได้รับเกียรติหมายความว่าการไปที่ไม้กางเขนและยอมเสียสละชีวิตของตัวพระองค์เอง เป็นเกียรติของพระองค์ แล้วก็ที่นี่บอกว่า24เป็นคำอธิบายว่าการตายที่กางเขนมันมีความหมายอะไร ที่นี่บอกว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ตกในดินและเปื่อยเน่า หมายความว่าพระเยซูกำลังบอกว่าถ้าไม่มีการตาย ก็จะไม่มีการ ฟื้นขึ้นแล้วก็มีชีวิตใหม่ เหมือนกับเมล็ดข้าวเมล็ดหนึ่งที่มันตกในดิน ฝังไว้และเมื่อได้รับน้ำและแดดและฝนมันก็จะ เกิดผลมีชีวิตใหม่งอกขึ้น อันนี้เป็นคำอุปมาอุปไมยที่อธิบาย ง่ายๆนะ พระองค์กำลังจะบอกว่า พระองค์ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราจะได้ มีชีวิตนิรันดร์จากการตายของพระองค์ ร่างกายของพระองค์จะต้องถูกฝังไว้ และ3 วันพระองค์ฟื้นขึ้นมาใหม่ นี่คือ unusual answer เป็นคำตอบที่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา เป็นคำตอบที่มีความหมาย คนกรีกคนต่างชาติมาถึงก็ งงอะไร พระเยซูพูดเรื่องอะไร กิตติศัพท์ของพระเยซู ที่มาคนมาเยอะอยากจะพบพระองค์ก็เพราะว่าพระองค์รักษาโรคและมีคำสอนแบบนี้ คำสอนอันชาญฉลาดคำสอนที่มีหลักคำสอนที่ นำไปถึงชีวิตนิรันดร์ เนี่ยทำให้คนติดตามพระองค์ นี่จึงทำให้กิตติศัพท์ของพระเยซูก็เลื่องลือไปทั่วแคว้น เมล็ดข้าวที่ตกในดินเปื่อยเน่าและเมื่อเปื่อยเน่าไปแล้วก็จะงอกเกิดผลใหม่ และมีชีวิตใหม่ ประการที่3ครับ อยู่ใน ที่ข้อ25นะครับ อันแรก unusual request อันที่สอง unusual answer อันที่สามก็เป็น the unusual teaching นะครับก็คือ มีการขอร้องที่แบบผิดปกตินะครับอยู่ๆก็คนอยากเห็นพระเยซูอันที่สองพระเยซูตอบ คำถาม แบบ บทเรียนที่ไม่ธรรมดา อันที่สามก็คือ คำสอนที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็คือ ที่นี่บอกว่าผู้ใดที่รักชีวิตของตนก็ต้องเสียชีวิต แปลว่าอะไรอ่านแล้วงงไหมครับ ผู้ที่รักชีวิตของตนก็ต้องเสียชีวิต ผู้ที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้ก็จะทำรงชีวิตนั้นไว้นิรันดร์ อ่านแล้วเข้าใจไหม ผมก็ไม่เข้าใจนะ เข้าใจยาก แต่ว่ามีคำอธิบาย อันนี้เป็น unusual teaching เพราะว่าเป็นคำสอนที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าพระเยซูกำลังบอกว่าคนที่จะตามเรามาต้อง เสียชีวิตคนที่รักชีวิตต้องเสียชีวิตนั่นหมายความว่าพระเยซูกำลังบอกว่า หนทางแห่งการทนทุกข์ทรมาน และการใช้ชีวิตในโลกนี้ เราจะต้องใช้ชีวิตที่ ให้ความสำคัญหรือมีท่าทีที่ เห็นว่าชีวิตในโลกนี้มันไม่ดีเท่ากับชีวิตที่อยู่ใน สวรรค์ พระเยซูกำลังบอกว่าถ้าเรา รักชีวิตเราจะเสียชีวิตถ้าเรารักของในโลกนี้ เราก็จะ ไม่ได้อะไรเลย เราก็จะได้แต่ สิ่งที่ของเป็นของโลก แต่คนที่ชังชีวิตหมายความว่าคนที่มีท่าทีที่ไม่อยู่กับโลก คนที่มีท่าทีที่ ให้ความสำคัญกับพระเจ้า มากกว่า ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินในโลกนี้หรือชื่อเสียงหรือ ความสำเร็จหรือเป้าหมายที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น ที่เป็นของโลกนี้ สำหรับคนที่ติดตามพระเจ้าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมาย ไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการชังชีวิตของตนในโลกนี้ คือเราให้คุณค่ากับสิ่งที่อยู่บนสวรรค์มากกว่า ถ้าเรารักโลกเราก็เป็นของโลกใช่ไหม คำคำนี้ได้ยินบ่อยใช่ไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรารักโลก พระเยซูก็ตรัสถ้าเรารักโลกเราก็เป็นของโลก จิตใจเราก็จะอยู่กับโลกใช่ไหมครับ ถ้าเรารักทรัพย์สมบัติจิตใจก็เราก็อยู่กับที่ทรัพย์สมบัติ วันๆหนึ่งก็จะหาแต่เงินหาแต่เงินใช่ไหมครับ วันๆหนึ่งก็อยู่แต่ความโลภ ใช่ไหม ถ้าเราอ่านในสังคมไทยของเราหนังสือพิมพ์มีทุกวัน มีแต่เรื่อง มิจฉาชีพที่หลอกลวงอยากจะได้เงินเยอะๆมีแต่เรื่องคนที่ ล่อลวง ให้เราซื้อนู่นซื้อนี่ เกิด กระบวนการบอสจะนู่นบอสจะนี้ บอสคนนี้ซื้ออะไรมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรงูกินหางใช่ไหม ให้ไปหาคนมาต่อแถว เป็นสมาชิก แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ ก็คนที่อยู่ ต้นๆหรือคนต้นคิดก็ร่ำรวยมหาศาล เขาก็ อยู่กับความโลภ และไม่นานเขาก็เป็นของโลก แต่สำหรับคนที่ติดตามพระเยซูที่นี่บอกว่า เรา ผู้ชังชีวิตของตนในโลกนี้จะทำรงชีวิตนิรันดร์ แล้วก็ ถ้าเรา มีท่าทีที่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่อยู่บนสวรรค์มากกว่า อยู่กับพระเจ้ามาก เราจะได้ชีวิตนิรันดร์ ข้อ26บอกว่าถ้าผู้ใดรับใช้เราผู้นั้นก็ตามเรามาเราอยู่ที่ไหนผู้รับใช้ของเราอยู่ที่นั่น ถ้าผู้ใดรับใช้เราพระบิดาก็จะทรงประทานเกียรติแก่ผู้นั้น อันนี้เป็นคำสอนที่ ถ้าคุณฟังพระเยซูตรัสในเวลานั้นผมคิดว่าผู้คนที่อยู่ใน เทศกาลนั้นน่ะ ฟังก็อาจจะไม่เข้าใจ เพราะว่านี่เป็นคำสอนที่ไม่ธรรมดา เป็นคำสอนที่ มีการเปรียบเทียบมีอุปมาอุปไมยแล้วก็เข้าใจยากนะ ที่นี่พูดถึง คนที่เสียสละ คนที่ยอมรับใช้พระเจ้า พระเจ้าจะประทานชีวิตนิรันดร์และเกียรติให้กับเขา ยอห์นบันทึกสิ่งเหล่านี้ เพื่อจะให้เห็นว่า พระเยซูเป็นยิวก็จริงนะ แต่พระองค์ไม่ได้ถือ หรือไม่ได้มีความคิดหยิ่งผยอง ที่จะเหยียดคนต่างชาติ แต่พระเยซู ต้อนรับ คนต่างชาติ สังเกตนะครับพระเยซูอยู่กับเขา และสนทนาและพูดคุยและพระองค์ก็สั่งสอน เพราะฉะนั้นจะเห็นด้วยว่าความรักของพระเยซู หรือท่าทีของพระองค์ที่มีต่อคนต่างชาติ ที่ไม่ใช่ยิว เป็นความรักที่ไม่ได้รังเกียจพวกเขา เมื่อเวลาที่พระเยซูนั่งรับประทานอาหารก็รับประทานอาหารกับทุกคน แม้แต่ยิวยังตำหนิพระเยซูว่าทำไมนั่งกินกับคนไม่เชื่อ เรื่องราวที่ปายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดูเหมือนว่า ทำให้เราได้เห็นว่า คนยิวอยู่ที่ไหนก็มีปัญหา และคนยิวก็สร้าง วีรกรรมมากมาย จนทำให้คนปายก็ไม่อยากให้พวกเขาอยู่ เพราะฉะนั้น ความที่เขาเป็นพวกที่เย่อหยิ่งจองหองและถือว่าตัวเขาดีกว่าคนอื่น ตัวเขาสูงกว่าคนอื่น คนอื่นก็ เป็นมนที่นี่บอกว่านะพวกเขาถ้าเขาคลุกคลีกับคนต่างชาติเขาจะเป็นมลทินนะ อันนี้เป็นความคิดของคนยิวเขาจะเป็นมลทินถ้าเขาไปคลุกคลีอยู่กับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า คิดดูสิว่า เขาเย่อหยิ่งจองหองแค่ไหน แต่สำหรับพระเยซู พระองค์ไม่มีความคิดแบบนั้นเลย พระองค์ไม่คิดว่าการที่คลุกคลีกับคนต่างชาติคนกรีกจะเป็นมลทิน แต่ตรงกันข้ามการคลุกคลีกับคนต่างชาติของพระเยซูพระเยซูประทานความรักให้กับเขา พระเยซูต้องการประทานความรอดให้กับทุกคน ทุกคนนะครับไม่ใช่ยิวเท่านั้น นั้น พระเยซูเสด็จมาเพื่อเราทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นยิวหรือคนต่างชาติไม่ใช่ยิว บทเรียนในเช้าวันนี้ก็อยากจะให้เราได้ระลึกถึง บริบทในบทที่12นี้นะครับบทที่12เป็นบทที่ ดูเหมือน มันเข้ากับบรรยากาศของเราในตอนนี้ ที่คนยิวก่อปัญหาที่ปาย ผมคิดว่าเรื่องที่ปายยังไม่จบนะยังมีต่อเยอะ ให้ติดตามข่าวว่า จะเกิดอะไรขึ้น คนยิวที่ ปายจะต้องกลับบ้านไหม หรือคนยิวที่เขา ซื้อบ้านซื้อที่อยู่ที่ปายแล้วมีเยอะนะมีเยอะ เขาจะต้องคืนไหมหรือนอมินี คนที่ ใส่ชื่อแทน เป็นตัวแทนเนี่ยก็จะต้องถูกจับไหมก็ติดตามต่อไปให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ